รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน สี่สิบ ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต สามสิบสาม ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต กว่า หกสิบ ปีของการเป็นพันธมิตรคู่สังคมไทย เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตท.สผ.จึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
สี่สิบ ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
เบื้องหลังทะเลที่ยั่งยืน คือพลังของคนที่ปกป้องและฟื้นฟูธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไป ที่เชฟรอน เราเชื่อในพลังของความร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคม เพราะเราทุกคนคือพลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลง เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลดีชัยสมบัตินะคะ
ค่ะ ดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกัญญา
สวัสดีค่ะ คุณดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
อ่ะวันนี้กลับมาพบกันเนาะบ่ายโมงเนาะอืม
ใช่ค่ะ
ก็ยังอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิม <laughs> ช่วงนี้ก็
<chuckles> มาคู่แล้ว
นะมาคู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เออฝนก็ยังแบบตกอยู่ทุกวันเลยนะคุณกัญญาเนาะ
ก็มันอยู่ในช่วงของฤดูฝนอยู่ค่ะ
อ่ายังไม่หมดยังไม่หมด
อา ใช่
แล้วก็เพิ่งเข้าพรรษาไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราต้องปฏิบัติตนให้เป็น <laughs> พุทธศาสนิกชนที่ดีนะเออใช่ไหม
อา ก็เราก็เอาพระธรรมคำสั่งสอนมาปฏิบัติแล้วกันเนาะอืม
ใช่ใช่บางคนอาจจะเฟลเนาะกับข่าวที่เห็นในช่วงนี้เยอะนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่ที่เราประพฤติดีปฏิบัติดีเนาะเราก็มีศีลธรรมในใจของเราเราก็ไม่ผิดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นถูกไหมอืมนะคะ
ค่ะ ใช่ <chuckles> ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่ะ ก็ว่ากันไปนะคะ ในทุกสังคมเนาะ มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป เราก็ต้องเลือก เลือกเสพข่าวแบบในโซเชียลนี่ดีๆนะ คุณกัญญา ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เรื่องอะไรมาปุ๊บเนี่ย ก็น่าจะควรเช็คนิดนึง อย่าเพิ่งเชื่อหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ อืม
ค่ะ
ดูข่าวจากหลายๆแหล่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ กลับเข้ามาสู่สาระของเราเรื่องของพลังงาน
พลังงาน
วันนี้ก็มีข่าวดีๆมาฝากอีกแล้วเนาะ วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการขยายการลงทุนเนาะของบริษัท กัลฟ์ Development จำกัดมหาชนหรือว่า กัลฟ์ แล้วก็บริษัทในเครือของเขา
อือฮึ ค่ะ
กลุ่มนี้นี่ขยายแบบธุรกิจไม่หยุดยั้งเลยนะคุณกัญญา
<chuckles>
นะ
ค่ะ
ล่าสุดนี่อีกแล้ว ก็เพิ่งควบรวมไปใช่ไหมกับ InTouch ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเขามีธุรกิจ
ใช่
อ่า ดิจิทัล แล้วก็โทรคมนาคม
โทรใช่ค่ะ
แล้วก็ เรื่องของ คลาวด์ เรื่องของ Data Center อะไรเข้ามา ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบดิจิทัลแบบเต็มตัวแล้วเนาะ มาเดินหน้าเรื่องนี้
อามาในเรื่องของโทรคมนาคม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ธุรกิจไฟฟ้าก็ยังเป็นธุรกิจหลักนะ แต่ว่า
ค่ะ
อ่ะ ข่าวแรกเป็นเรื่องของการขยายในเรื่องของโทรคมนาคมก่อนละกันนะคะเรื่องดิจิทัลก่อนละกัน
อือฮึค่ะ
เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เอง บริษัท Gulf Edge Service อ่า Services นะคะ อ่า ได้เข้าซื้อหุ้นในบริษัท เอ ไอ เอส Broadband จำกัด หรือว่า เอ ไอ เอส บี บีนั่นเอง
อา ค่ะ
จากบริษัท Advanced Info Service หรือว่า Advanced ซื้อหุ้น หุ้นเพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์
อา ขยายเพิ่ม
อ่า
อืม
ใช่ คือจากเดิมเนี่ย อ่า Gulf Edge Services เนี่ย
อือฮึค่ะ
เขาจะมีหุ้นอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้พอซื้อหุ้นเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็กลายเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับที่
เท่ากันแล้ว อา
Advanced เนี่ย ถือหุ้นใน เอ เอส บี บี อยู่นะคะอืม
อือฮึ ค่ะ
ก็มูลค่าการลงทุนแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเอง
อา
อ่า นะคะ อ่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ย คือ Gulf กับ Advanced เนี่ย เขาร่วมมือกันนะ ในการพัฒนาธุรกิจด้านดิจิทัล ในหลากหลายมิติเลย ทำมาอย่างต่อเนื่องเลย ตั้งแต่มีข่าวว่า Gulf เนี่ย ไปซื้อหุ้นใน InTouch อย่างเงี้ย
<chuckles>
แล้วก็จนกระทั่งมาควบรวมกัน แล้วก็สำเร็จไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา จำได้ไหมคะ
จำได้
อ่า เขาก็เดินหน้าต่อเนื่อง เขาทำแบบหลายๆมิติ อย่างเช่นการพัฒนาอ่า
โครงสร้างพื้นฐาน
ใช่นะคะ
อืม
การเชื่อมโยงเครือข่าย
ค่ะ
แล้วก็การนำเทคโนโลยีล้าสมัยมาประยุกต์ใช้ เพื่อที่จะช่วยกันขับเคลื่อนขีดความสามารถด้านดิจิทัลของประเทศไทยให้แบบให้ขึ้นมาอยู่ในมาตรฐานสากลนะเออ
สู้สากลได้อา
นะคะ เช่นตอนนี้เนี่ยก็ร่วมมือกันพัฒนาตัวธุรกิจศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center
อา
เฮ้ย เราจะได้ยินเรื่อง Data Center นี่เยอะมากเลยนะ ช่วงนี้ในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
หลายๆกลุ่มนะ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้ผลิตไฟฟ้า
อืม
ทุกคนเนี่ยมองหมดเลยว่าอยากจะพัฒนา Data Center
ค่ะ
เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ใช้ไฟฟ้าเยอะนะคะ
อืม
อืม ทีนี้กลุ่ม กัลฟ์ เขาก็ทำอยู่แล้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำธุรกิจคลาวด์ด้วย
อืม
ซึ่งธุรกิจคลาวด์เนี่ยก็ร่วมลงทุนกับ Advance ในบริษัท เอ เอส บี บี โดยถือหุ้นทางอ้อมในสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผ่านตัว Gulf Aid Services เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ Gulf เนี่ยที่ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจนมาวันนี้ก็เพิ่มเป็น
อือฮึค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
อือฮึค่ะ
อ่าซึ่งแน่นอน เอ เอส บี บี นี่เราก็รู้จักกันดีเลยนะ เอ เอส เนี่ย
เอ ไอ เอส อา
เอ่อเขาเป็นผู้พัฒนาธุรกิจการให้บริการระบบคลาวด์ประสิทธิภาพสูงในประเทศไทย ให้บริการทั้งระบบคลาวด์แบบสาธารณะนะที่เปิดให้บริการโดยทั่วไป แล้วก็ระบบคลาวด์แบบส่วนตัว ซึ่งแยกขาดจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสาธารณะโดยสิ้นเชิง
อือฮึค่ะ
อันนี้เพื่อความปลอดภัยและเป็นความลับไงคุณ
บาง ธุรกิจเขาต้องการแบบความลับสูงไง เก็บข้อมูลที่แบบว่าเป็นความลับมาก
ใช่ ใช่
ๆ
ซึ่งอันเนี้ยเขาไปร่วมมือกับพันธมิตรระดับโลกนะ
ค่ะ
โดย Oracle อ่า อ่า Alloy
อร่อยค่ะ
นะ ซึ่งเป็นระบบ Public Cloud สำหรับลูกค้าทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนที่มีความประสงค์ในการที่จะใช้งาน Cloud สำหรับการประมวลผลทั่วไป แล้วก็การใช้ระบบบริการจัดการข้อมูล ซึ่งอันเนี้ยให้บริการแล้วนะ เริ่มทำมาตั้งแต่ตอนที่แบบเขาเข้าไปถือหุ้น InTouch ใหม่ๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความร่วมมือกับ Google ด้วยจำได้ไหมทำร่วมตัว Google Distributed Cloud Air Gaped นะคะ ซึ่งเป็นระบบคลาวด์ที่มีความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลสูง อันนี้แหละที่น่าจะไม่ใช่สาธารณะ ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
อ่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายก็จะเป็นภาครัฐเนาะ แล้วก็อุ่นกลุ่มอุตสาหกรรมที่จำเป็นต้องจัดเก็บข้อมูลแล้วก็ประมวลผลข้อมูลที่มีความสำคัญแบบ แล้วก็เป็นความลับ
เป็นความลับอา
<laughs> อันนี้
สำคัญมาก
เออ
ๆ อา
อันนี้นี่เตรียมจะเปิดให้บริการปีหน้านะคุณ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยขยายขยายหุ้นเพิ่มก่อน <laughs> นะคะ อ่ะ ทีนี้ธุรกิจไฟฟ้าก็มีความคืบหน้าเหมือนกันคุณ เพราะว่าบริษัท Gulf Waste to Energy Holding จำกัด จี ดับเบิลยู ที อี เนี่ย บริษัทย่อยนะของ Gulf เหมือนกัน
อือฮึค่ะ
ได้เข้าซื้อหุ้นทั้งหมดที่บริษัท Earth Tech Environment จำกัดมหาชนหรือว่า อี ที ซี เนี่ย เขาถือในโครงการโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรม ทั้งหมดเนี่ย อ่า เท่าไหร่นะ เขามีรวมทั้งหมดเนี่ย สิบสอง โครงการ
อือฮึค่ะ
ที่เขาถือหุ้นอยู่ แล้วก็ซื้อหุ้นทั้งหมดที่บริษัท Better World Green อ่า จำกัดมหาชนแล้วก็
อือฮึ
บี ดับเบิลยู จี เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งถือหุ้นใน อ่า โรงงานผลิตเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงแข็งจากขยะอุตสาหกรรม อันเนี้ย สาม โครงการ
ค่ะ
นะ คือมีโรงไฟฟ้าขยะด้วยแล้วซื้อโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะด้วย
อา ผลิตเชื้อเพลิงขยะด้วยอา
อ่ารวมกันทั้งหมดเนี่ยมูลค่าก็
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท อันนี้ก็โอนหุ้นโอนโครงการอะไรเรียบร้อยละนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งตัวโรงไฟฟ้าขยะเนี่ย เขาจะแบ่งเป็น สองกลุ่มนะ
อือฮึ
กลุ่มหนึ่งเนี่ยอยู่ภายใต้บริษัท Get Green Power จำกัด อันนี้ สิบ โครงการ กำลังการผลิตตามสัญญาก็ แปดสิบ เมกะวัตต์นะคะ
ค่ะ
และอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็อยู่ภายใต้บริษัท Suntech Innovation Power จำกัด อันนี้ สองโครงการ
สองโครงการ
กำลังการผลิตรวมก็ สิบหก เมกะวัตต์ ส่วนไอ้ตัวเชื้อเพลิงแข็งเนี่ยก็อยู่ภายใต้บริษัท Circular Camp จำกัดเนี่ย สาม โครงการเลยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนแหละ อันเนี้ย สิบสอง โครงการเนี้ยมันมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรียบร้อยแล้ว
อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะ ซี โอ ดี ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะอืม
ค่ะ ก็รอดู
ก็เดินหน้า อืม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย กัลฟ์เนี่ยเขามีโครงการเรื่องโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนี่เยอะมากเลยนะ เออ เยอะมากเลย แล้วทั้งที่ชนะการประมูลเอง แล้วก็ทั้งที่เข้าไปซื้อในภายหลังด้วยนะคะ
ไปซื้อหุ้นอาใช่
แต่อันนี้ก็ธรรมดา เพราะว่าเป็นเรื่องของการขยายธุรกิจเนาะ อืม
ค่ะ อะ ไปอีกหนึ่งบริษัทนะคะก็เรื่องของไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อือฮึ
บริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชนนะคะ
อันนี้ในกลุ่มของบางจากคอร์ปอเรชั่นอืม
บางจากใช่ค่ะ โดยคุณระวีบุญสินสุข ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ บี ซี พี จี นะคะ บอกว่านะคะ
อืม
ทางบริษัทเนี่ยได้มีการลงนามในสัญญาซื้อขายหุ้นนะคะ
อืม
ในโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาหรือว่า โซลาร์รูฟท็อป
อือฮึ
นะกำลังการติดตั้งรวมเนี่ยก็ สิบเจ็ดจุดห้า เมกะวัตต์ค่ะ
ค่ะ
ซื้อหุ้นสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ในบริษัท สแกน แอดวานซ์ พาวเวอร์ จำกัด ก็ซื้อมาจากบริษัท คอนโทโน จำกัด แล้วก็บริษัทพร้อมพาวเวอร์
อืม
จำกัดนะคะ มูลค่ารวมไม่เกิน สองร้อยสิบเอ็ดจุดหก ล้านบาทนะคะ
อืม
ก็ถือว่าการเข้าไปซื้อเนี้ยลงทุนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งในการที่ขยาย portfolio ของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์รูฟท็อป
อืม
ที่ขายไฟฟ้าในลักษณะสัญญาซื้อขายไฟฟ้าภาคเอกชนหรือว่า
ค่ะ อืม
private พี พี เอนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของบริษัทที่บอกว่าเขาต้องมีการ
อืม
ขยายการเติบโต
ขยาย
อ่าใช่
อืม
แล้วก็เป็นการเพิ่มขีดความสามารถด้วยนะคะ
อืม แล้วก็เอาจริงๆเนี่ย โครงการลักษณะนี้นะ
อืม
มันก็ซื้อมาแล้วรับรู้รายได้ทันที
ได้เลย <chuckles> ใช่ค่ะ
อา ใช่ไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่
อืม
บี ซี พี จี เขาก็ขยายการลงทุนเพิ่ม ทีนี้เรามาปิดท้ายกันเรื่องของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนดีกว่า
ค่ะ
นะคะ คุณคงกระพันธ์อินทรัตน์แจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารแล้วก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตท.เนี่ย เขาก็พูดถึงเรื่องทิศทางพลังงานของโลก
อืม
แล้วก็ของประเทศไทยในอนาคตนะ
ค่ะ อา ว่า
บอกว่ามันจะต้องสร้างสมดุลในสามเรื่องนะ แน่นอนเรื่องที่คนพูดถึงมากที่สุดต้องเป็นเรื่องของความมั่นคงด้านพลังงาน
อา อันนี้คือยังไงต้องมั่นคงไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ต้องมีความมั่นคงในเรื่องของพลังงาน
เนี่ย ถูกไหม ยิ่งยิ่งยิ่งแบบทั่วโลกนี่รบกันแบบนี้ แล้วที่ก่อนหน้านี้ที่มีแบบ คูเคอจะปิดช่องแคบฮอร์มุสอะไรเงี้ย จำได้ไหมคุณ โอ้โห
ค่ะ
ตอนนั้นราคาน้ำมันนี่พุ่งพรวดเลยนะ
อืม
จำได้ไหม แต่ว่าก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งในความสมดุลของเรื่องพลังงานเนี่ยก็คือนี่แหละความมั่นคง แล้วก็ ต่อมาคือเรื่องของความยั่งยืน
อา ค่ะ
แล้วก็เรื่องของราคาพลังงานที่เหมาะสม
อา อันนี้ต้องเข้าถึงนะ
อ่า
<chuckles>
ความยั่งยืนนี่คือทุกคน go green กันหมดแล้วอะ
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเขาไม่ go green ไปกับคนอื่นด้วยนะ อ่ะ เพราะว่าอ่ะจริงๆคุณ
<chuckles>
คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกเลยนะว่าแหล่งพลังงานในประเทศเยอะนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ shale oil และ shale gas จำได้ไหม
อืม
เพราะนั้นเนี่ย คือก่อนหน้านี้ ประธานาธิบดีคนไหนของสหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนพลังงานสีเขียวหรืออะไรก็ตามโดยแบบรัฐให้เงินสนับสนุนเพื่อเพื่อให้มันเกิดขึ้นใช่ไหม
อือฮึ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ลดภาวะโลกร้อน แต่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนโยบายสวนทางท่านอื่นมาก
อืม ก็ยังเน้น
ก็คือ
Fossil อยู่
เออก็มีเขามีแหล่งพลังงานในประเทศไง
ค่ะ
เขาก็เลยมองว่า เฮ้ย คืออเมริกามันควรจะได้ประโยชน์จากตรงนี้
อือฮึ
เยอะๆอ่ะ ใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่
ตอนนี้ก็ทำทั่วโลกปั่นป่วนไปหมดเลย เพราะว่า
อืม
ขึ้นภาษีทั่วโลกเลยโหแล้วก็บางประเทศก็ยังลูกผีลูกคนอยู่เลยว่า
ค่ะ ประเทศไทยเราด้วยเนาะ
เฮ้ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์คุณตายนะ
<laughs>
ส่งออกอ่ะ
ค่ะ อา
ถูกไหม อ่ะ ทีนี้ อ่ะ สามเรื่องที่บอกความมั่นคงพลังงาน ความยั่งยืน แล้วก็การเข้าถึงพลังงานในราคาที่เหมาะสม
ค่ะ
นี้มองว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
คือก๊าซธรรมชาติยังเป็นแหล่งพลังงานหลักของไทย เอาจริงๆ
และของโลกด้วยนะ
ของโลกด้วยใช่
อา เพราะว่าความต้องการใช้ยังเยอะอยู่แหละ
แต่ว่าอย่างในสหรัฐอเมริกา บ้านปูเขาทำพรีเมียมแก๊สน่ะ แล้วเขาทำไอ้ตัว ซี ซี ยู เอส น่ะคุณ
อือฮึ ค่ะ
แล้วขายแก๊สในราคาพรีเมียม เพราะว่าเขาไปดึงคาร์บอนน่ะ ออกมาจากแก๊สน่ะ
อืม
นะที่เท็กซัสที่อะไรตรงนั้นน่ะ เออ
อือฮึ ค่ะ
ก็ ก็ถือว่าอนาคตยังดีอยู่นะ
อา
คืออเมริกามัน
ระยะยาวยังไปได้อีกไกล
มันกว้างอ่ะ
ใหญ่เนาะอา
เออมันกว้างอ่ะแล้วแหล่งแก๊สแถบบริเวณแหล่งที่เขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
มาเซลัสอะไรพวกเนี้ย
และความต้องการใช้เขาก็สูงไง
มัน คือไฟฟ้าไง
<chuckles> ใช่
แล้วเอาจริงๆคือมันเลือกได้อ่ะ เพราะอเมริกาเป็นตลาดไฟฟ้าเสรีไง
อือฮึค่ะ
เวลาจะซื้อไฟฟ้าอ่ะ คนเลือกเลย อย่างคุณอ่ะ คุณบอกให้คุณรักโลกอ่ะ
ฉันอยากได้พลังงานลมอาอยากได้แสงอาทิตย์
ไฟฟ้าจากเอออะไรอย่างเงี้ย
อา
อ่า ใช่ไหมหรือว่าฉันบอกว่าไม่เอาอ่ะ
ค่ะ
อะไรก็ได้ขอราคาถูก ก๊าซถ่านหินอะไรก็มา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ถูกไหม มันเสรีมากๆนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก๊าซเนี่ยมันก็ยังมีอนาคตอยู่ยี่สิบถึงสามสิบ
อืม
ปีนะคะ แม้ว่าตอนนี้พลังงานหมุนเวียนหรือ renewable energy เนี่ยมันจะมีบทบาทมากขึ้นนะคะ จากในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย คือมีการมองกันว่าปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย สัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนโลกเนี่ย อาจจะยังมีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณ
ถือว่าไม่สูงเนาะ
จาก ไม่สูงเลย จาก
น้อยนะเออ
จากปีฐานนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
เนี่ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ในขณะที่บ้านเราเนี่ย โอ้โฮ พยายามส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดเยอะมาก
พีดีพีใหม่อ่ะ ที่ ที่เราเคยเป็นร่างก่อนหน้านี้ที่ยังไม่เป็น
อือฮึ ค่ะ
พี ดี พีสมบูรณ์อ่ะ
อาๆ ๆ
คือตั้งเป้าไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อา
แต่ทีเนี้ย พี ดี พี ใหม่อันนี้ไม่รู้แล้วนะ
อา ก็ต้องรอดู
ที่กำลังจะทำอ่ะ
แต่ว่าของโลกเนี่ยไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยเนาะ โอ้โฮ
มันมีข้อจำกัดไง
ค่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าอย่างพลังงานโซล่าร์ก็ต้องรอแสงแดดที่มีความสม่ำเสมอเนาะ
เออ อย่างหน้าฝนอย่างนี้ตายเลยนะ <chuckles> เออ
วันไหนไม่มีก็จบเลย อา หรือว่าพลังงานน้ำ
เออ
ก็ต้องมีประเทศที่มีน้ำ
ต้องมีเออ ต้องน้ำไหลผ่านอ่ะ
หรือแม้กระทั่งหน้าแล้งก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
อาเพราะอย่างของบ้านเราเนี่ยก็จะมีช่วงหน้าแล้งใช่ไหมคะ
มีร้อนมีแล้งกับท่วม <chuckles>
อืม ก็ทำให้การใช้งานเนี่ยไม่ค่อยสะดวก
ลมเหมือนกัน ลมไม่
อืม
บ้านเราไม่ค่อยมีนะ
ใช่แต่เขามองว่าพลังงานจากถ่านหินแล้วก็ฟอสซิลเองเนี่ย
เออ
ถึงแม้ว่าจะมีการใช้ลดลง
อืม อืม
เพราะว่ามันมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาก แต่ว่าความต้องการเนี่ยมันก็ยังมีอยู่
อืม อืม
น้ำมันเนี่ยการใช้ลดลงบ้างเนาะแต่ก็ถือว่าไม่มาก
อืม อืมแต่ถ่านหินเนี่ยจะลดลงเยอะที่สุด
อืม
เพราะมันปล่อยคาร์บอนเยอะไง
อืมค่ะ
ซึ่ง หลายๆค่ายตอนนี้มีความพยายามนะ พยายามดูว่าจะลดคาร์บอนจากถ่านหินยังไงบ้าง หรือว่า
อาจจะมีเทคโนโลยีหรือเปล่าต่อไป ก็คือแบบ
ใช่ ต้องมีต้องมี
เก็บเก็บ เก็บพวกคาร์บอนได้ อะไรอย่างงี้
คุณจำได้ไหมว่าสมัยก่อนอะ
อือฮึ ค่ะ
เอ้ย พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยถ้าผลิตไฟฟ้าค่าไฟแพงมากเลยนะ
อืม
ในประเทศไทยอะ
อืม
สิบ บาท ยี่สิบ บาทอะ
ค่ะ
เออ ถ้าไม่มีเงิน Adder หรือ เอฟ เอ ที ไปสนับสนุนนะ ตอนนั้นพลังงานแสงอาทิตย์ไม่เกิดนะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เออ แต่ตอนนี้เป็นไง ถูกมาก สองบาทกว่า
<chuckles>
ใช่ไหม
อา ใช่ ก็สุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องกลับมาที่
อืม
ก๊าซธรรมชาติของโลก เพราะว่ามีการใช้ก๊าซเนี่ยถึง
อืม
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
ที่ผ่านมา
อืม
และบอกว่าจะเพิ่มเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม
อืม
อีก สิบ กว่าปี
อืม
อืม ก็เพิ่ม
หือ
สัดส่วนมา สี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสาม
ค่ะ
ปีนี้หกแปด
อ๋อตายแล้ว ดิฉันขออภัย
<chuckles> คุณ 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 หลายปี
ดิฉันนับจากแปด
หลายสิบปีอยู่ ยี่สิบสามสิบ
อา
ปีอยู่ยี่สิบกว่าปีเออ
เพราะว่าปริมาณของก๊าซธรรมชาติเนี่ย เขายังมีปริมาณที่เราสามารถใช้ได้เยอะอยู่ไง
อืม
อา เนาะ ก็
อืม นั่นแหละแล้วเอาจริงๆคือก๊าซธรรมชาติก็ยังถือว่าเป็นเชื้อเพลิงสะอาดเนาะ
อืม อา แล้วก็มีความมั่นคง
อา ใช่
ราคาก็ไม่ได้สูงจนเกินไป
ใช่เออ มันตอบโจทย์
นะ
สาม เรื่องไง
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ต้องทำควบคู่ไปกับการ
ลดก๊าซเรือนกระจก
ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ก็ต้อง เพราะว่าก๊าซเนี่ยมันเขามีปล่อยคาร์บอนด้วยไง
ใช
อา
่
นะคะ แต่งี้อะประเทศไทยเนี่ย พอกลับมามองประเทศไทยปุ๊บอะ
ใช้ก๊าซบ้าง
เอ๊ย เราก็มีนะเราก็มีแหล่งก๊าซนะอยู่ในอ่าวไทย
<chuckles> เรามีแหล่งก๊าซ ค่ะ
นะคะ แล้วตอนเนี้ยก๊าซที่ผลิตขึ้นมาจากอ่าวไทยเนี่ย
อืม
ครึ่งหนึ่งเลยนะที่ใช้ในประเทศอะ เพราะที่เหลือไม่พอเราไปนำเข้าจากเมียนมา
ค่ะ
แล้วก็ซื้อก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่าแอล
เพราะว่าก๊าซในอ่าวไทยบ้านเรามันต้นทุนถูกไง
เอ็นจี มันเริ่มน้อย
อา
มันถูกมากคุณ
ใช
ถูก่ มากๆและที่สำคัญคือมันนำมาเป็นวัตถุดิบปิโตรเคมีด้วยนะ
อืม ค่ะ
คือมันดันเป็นก๊าซที่มีคุณสมบัติที่ดีมากอะ
อืม คือจะไปทำไฟฟ้าอย่างเดียวก็เสียดาย
คือมัน เออ มันแยกออกมาเป็นวัตถุดิบปิโตรเคมีได้
ใช่ไหม? อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย อยากหาก๊าซในอ่าวไทยให้เพิ่มขึ้น ถูกไหม แต่ทีเนี้ย เขาไม่รู้ว่ามันจะยังมีอีกมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
อย่างเมียนมาเนี่ย ที่เราซื้อมาจริงๆใกล้กันนิดเดียวนะ อยู่ฝั่งอันดามันใช่ไหม
ค่ะ อา
เขาเป็นแก๊สแห้งนะ ไม่มีส่วนผสมของปิโตรเคมีนะ วัตถุดิบปิโตรเคมี
อืมก็คือต้องเอามาเผาอย่างเดียวเป็นเชื้อเพลิงไฟฟ้าอย่างเดียว
เออเป็นผลิตไฟฟ้าอย่างเดียว มันจะมีแบบ เขาว่าในก๊าซเนี่ยจะมี ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซีสี่
อืม
อะไรเงี้ย ถ้ามีหลายๆ C อ่ะ
ค่ะ
นั่นคือแบบเป็นก๊าซที่ดีมากเออ
ก๊าซที่มีคุณภาพดีอา
ถ้ามี C เดียวคือเผาอย่างเดียว
ค่ะ
มันมีเทน อีเทน โปรเพน อะไรอย่างเงี้ย มิกซีโฟ
อืม
อะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็ต้อง ต้องพยายามเนาะ ส่งเสริม ส่งเสริม แต่ทีเนี้ยเอายังไงอะ <laughs> คือก๊าซมันก็จะหมดอะ ใช่ไหม คือเขาอยากจะลดการพึ่งพาการนำเข้า แอล เอ็น จี ไง
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศ ดอกเตอร์คงกระพันธ์เลยบอกว่า เออ อยากให้ภาครัฐเนี่ยส่งเสริมเรื่องของการจัดหาก๊าซในอ่าวให้เพิ่มขึ้นเนาะ อืม แล้วก็จะย้ำเหมือนเดิมนะ
ว่า
ต่อให้หาก๊าซที่ไหนมาก็ตาม <laughs> ก็ต้องทำควบคู่ไปกับการลดคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ
<chuckles> ค่ะ
เออ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือ คือโลกเราอ่ะ มันให้ความสำคัญเรื่องนี้เยอะเลย แล้วมันก็มีความร่วมมือกับหลายประเทศใช่ไหม พวกภาษีคาร์บอนน่ะ
อือฮึ ค่ะ
ซีแบม อ่ะ
อืมอันเนี้ยแหละ <chuckles>
กำลังมาแล้วอ่ะ โอ้โห ตอนนี้แบบมัน มัน มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร ข้อกำหนดที่มันกีดกันทางด้านการค้าได้ไง
อืม
เมื่อเอาภาษีคาร์บอนเข้ามา ตอนนี้เอกชนบ้านเรา นี่เอ๊ะ มันถึงเป็น ทำ มันถึงตอบคำถามที่ว่าทำไม เอส เอ็ม อาร์ ถึงบูมมากไง
อา
เพราะว่า เอส เอ็ม อาร์ เนี่ยมันถือว่ามันเสถียรราคาถูก
เป็นพลังงานอาสะอาด
แล้วเป็นพลังงานสะอาด นี่ไง
ใช่
แล้วตอนนี้เราโดนข้อจำกัดการค้าโลกเยอะๆ ถ้าในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม เอส เอ็ม อาร์ ได้เนี่ย เอกชนถึงตื่นตัวไง
อือฮึ ค่ะ
คืออุตสาหกรรมที่เขาส่งออกไปต่างประเทศ แล้วเขาจะโดนภาษีคาร์บอนเนี่ย เขาต้องมีต้นกำเนิดสินค้าที่มันเอาไปเขาเรียกว่าไป identify เป็นใบ ใบรับรองคาร์บอนอ่ะ การปล่อยคาร์บอนอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
เล็กอ่ะ เขาเรียกเล็ก อาร์ อี ซี อ่ะ
อืม
เนี่ย ตัวเนี้ย แล้วตอนนี้เราก็มาเล็กจากแสงแดด พลังน้ำ พลังงานลมอย่างเงี้ย ซึ่งอนาคตมันอาจจะไม่พอไง ถูกไหม
อือฮึค่ะ
บ้านเราถึงพยายามนะ โอ้ ไปเพิ่มพลังงานหมุนเวียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแผน พี ดี พี ใหม่
อืม
อืม แต่ พี ดี พี ฉบับจริงมันยังไม่ออกไง
รอดู รอดู อากำลังแล้ว
เออ นะคะ
น่าจะคลอดมาเร็ว
อืม
ๆ นี้
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คนกำลังมองเยอะมากเลย เทคโนโลยี Carbon Capture and Storage หรือว่า ซี ซี เอส ซึ่งอันเนี้ยบ้านปูนี่ทำแล้วนะ ที่อเมริกาใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
อ่า อันเนี้ยต้องเร่งทำเหมือนกัน แล้วก็มันจะช่วยให้ประเทศไทยเนี่ยบรรลุเรื่องของเป้าหมาย Net Zero นะคะ อ่า แล้วก็ตอนเนี้ย แต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยคือ คือตอนนี้มีหลายๆประเทศนำมาใช้ก็จริง
อือฮึ
แต่ว่าบ้านเราเนี่ย บ้านเรายังไม่มีกฎหมาย ยังไม่มีการส่งเสริมอะไรในเรื่องนี้อย่างจริงจัง
อืม ค่ะ
และเทคโนโลยีก็ยังแพงอยู่ คือมันจะขายในราคาพรีเมียมได้
อะฮะ
แต่มันเป็นพรีเมียมที่อยู่ในตลาดต่างประเทศไง
ยังเป็นเชิงพาณิชย์แบบว่าทั่ว ๆ ไปยังไม่ได้เนาะ
ใน ในต่างประเทศ
เราต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยอา
บางประเทศที่เขารับ รับเรื่องแบบนี้
ค่ะ
ขายได้
อืม
แต่ประเทศไทยรออีกสักพักหนึ่ง
อะ เขาบอกว่า
นะ
ห้าถึงเจ็ด ปี ก็รอดูกันไปเนาะ
ห้าถึงเจ็ดปีก็ถือว่าไม่นานมากนะนะคะ
ค่ะ
อืม นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เรานำมาพูดคุยวันนี้นะคะ
อืม
ก่อนจากกันไปนะ เราไม่ลืมใช่ไหม
ไม่ลืมอ๋อช่องทางในการติดต่อใช่ไหมคะ
ช่องทางอืม
หรือว่าในการที่เราจะพูดคุยกันมารับฟังข่าวสารกันเนาะ
อืม อ่า
ก็มีทั้งเว็บไซต์นะคะ
อืม ค่ะ
ไทยนิวส์ขีดออนไลน์ ดอท คอม นะคะเว็บไซต์
อือฮึ
energy time online dot com นะคะ แล้วก็มีโซเชียลมีเดียทั้ง
ค่ะ
Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Podcast TikTok แล้วก็
อือฮึ Instagram TikTok
X นะคะ
<chuckles> X ด้วยใช่ไหม
อ่ะก็แล้วแต่ว่าอยากจะติดตามช่องทางไหนก็จะแตกต่างกันไปเนาะ
อืม โอเค วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบื้องหลังทะเลที่ยั่งยืน คือพลังของคนที่ปกป้องและฟื้นฟูธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไป ที่เชฟรอน เราเชื่อในพลังของความร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคม เพราะเราทุกคนคือพลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลง เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตท.สผ.จึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้าท้าทายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
สี่สิบ ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน สี่สิบ ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต สามสิบสาม ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต กว่า หกสิบ ปีของการเป็นพันธมิตรคู่สังคมไทย เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน